สวัสดีครับวันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับ นะฮะ ด้านหน้าเขียนว่าสมเด็จ ปริสุทโธนะครับ นี่ครับ นะฮะ ใครที่มีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับถ้าเป็นสภาพนี้ก็ เช่าได้ ตามสภาพนะครับเช่าได้ตามสภาพนะครับ นี่อันนี้หย่อนสวยครับสภาพใช้เลยแหละนะฮะ นี่ครับแขนมีกลากนะครับแล้วก็มีรอยจานลางๆแล้วเพราะว่าสภาพใช้งานมานะครับเดี๋ยวมาดู นี่ครับ ก็เป็นสมเด็จอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ท่านใดมีนะผมยินดีรับเช่านะครับ ท่านใดมีนะผมยินดีรับเช่า ต้องดูนะครับบางทีผมจะรับบล็อกนี้ครับบล็อกนี้ครับแขนกากมีรอยจานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์กันมานะครับ add ไลน์กันมา @suthi นะครับ @suthi นะครับ @suthi นั่นเองนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยครับพระเครื่องหลวงพ่อคูณมีให้เลือกเช่าหลากหลายรุ่นครับสวัสดีครับ